และเมื่อวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพี่น้องประชาชนจังหวัดยะลานะคะได้มีการตื่นตัวรับชมประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะประชุมพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและก็อยากให้รัฐบาลนะคะได้มีการจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพที่ดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันนี้ค่ะได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะประชุมพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระแรกนะคะเพื่อพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนค่ะ สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านล้านบาทนะคะซึ่งจากเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านล้านบาทค่ะหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดสาม โดยวงเงินงบประมาณดังกล่าวนี้นะคะคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สิบแปดจุดสาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศค่ะด้านพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะต่างตื่นตัวรับชมประชุมสภาเห็นด้วยกับการจัดสรรงบประมาณประจำปีที่รัฐบาลจัดสรรให้กับหน่วยงานต่างๆที่สอดคล้องกับพันธกิจของการขับเคลื่อนนโยบายในมิติต่างๆและอยากให้รัฐบาลค่ะได้มีการจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งที่ผ่านมานะคะก็ได้เห็นชัดค่ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินการผลักดันการท่องเที่ยวและรวมไปถึงการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่ะสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด นะคะมีปัจจัยสนับสนุนการขยายตัวในเกณฑ์ดีของอุปสงค์ภายในประเทศการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวและการกลับมาขยายตัวของการส่งออกค่ะ